Hollywood Game Night Thailand
เลีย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 
พอแล้วพอแล้ว
โอเค อ้าวกลับมาครับพวกคุณสนุกกันนะครับแล้วเราก็ยังอยู่ครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับเจอกันทุกวันอาทิตย์ 6:20 น.ทางช่อง 3 แห่งนี้เกมต่อไปที่พวกคุณต้องเล่นต้อง move ตัวเองไปนะครับกับเต๋าของตัวเองนี่คือรายการดังหลังเต๋า พร้อมแล้วเอาเต๋าออกมาส่งให้เขาแล้วคุณไปดูเลยผมจะให้คำใบ้แล้วคุณต้องเรียงกันเองให้สะกดให้ถูกนะครับว่าชื่อรายการอะไรบ้าง
ดูได้ใช่ไหมครับ
ดูเลยดูเลย
12 ราศี
เรามีเวลานะครับ
เรื่องเล่าเช้านี้
ถ้าจะให้เด็ดเลยเนี่ยก็คือได้ทั้งหมด 6 รายการนั่นคือคะแนนเต็ม ถ้าเกิดได้ 6 รายการทั้ง 2 ทีมทีมไหนทำได้เร็วกว่ากันได้โบนัสอีก 5 คะแนน พร้อมเตรียมตัว เริ่ม ทอล์กโชว์วาไรตี้ที่มีแอบิเกล
สามแซ่บสามแซ่บสามแซ่บ
ไป
สาม
ย้าย
สามไปนู่นสามบอยไว้บอยไว้
สามไหนสามอ่ะ
สามอยู่ไหน
สามอยู่นี่
สามอยู่นี่สระแอสระแออยู่ไหนสระแอสระแอ
สระแอสระแอ
บอใบไม้อยู่นี่
รายการนี้ไม่เข้าตามตรอกไม่ออกตามประตู
ตีท้ายครัวอยู่นี่ตีท้ายครัวตีอยู่นี่
ครัวอยู่นี่
ท้ายอยู่ไหนวะท้ายอยู่ไหนวะ
ท้ายเอ้ยไม่ยอยักษ์ยอยักษ์มานี่ยอยักษ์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 โอเคโอเคอยู่นี่อยู่นี่โอเค
ถูกต้องรายการค้นหานางแบบตัวแม่
เฟสเดอะเฟสเฟสอยู่นี่เฟสอยู่นี่เฟสอยู่นี่
หาไม่เจอ
เฟสไทยแลนด์
เดอะเฟสเอาเดอะเฟสไทยแลนด์
ไทยแลนด์ไทยแลนด์
ถูกต้องรายการดูดวงดารายกโหล
ผมอยู่
ศึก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 ลาลาลา
ไปโฟกัสดิโฟกัสโฟกัส จอยเต๋อพากินของอร่อย
เปรี้ยวปากเปรี้ยวอยู่ วอแหวนอยู่ไหนวอแหวนวอแหวนเออ
ปากปากปาก
ถูกต้องรายการเล่าข่าวของพี่ยุทธ
เช้านี้
เช้านี้เช้าอยู่เช้านี้อยู่ไหนนี้อยู่ไหนเอานี้เอานี้ไปนู่นนี้ไปนู่น
ครบแล้ว โอ้ย โอ้โหทำจับเวลาไว้นะจับเวลาไว้นะโอ้โหโฟกัสโฟกัสได้หมด6รายการเลยโอ้โห อ่ะมาดูว่ากี่วิกัน78วินาทีครับครบหมดทั้ง6รายการเลยโอ้โห ที่เหลือนี่เขาจะเอายังไงกันบ้างแต่ไม่เป็นไรคุณคิดว่าคุณเร็วแล้วฝั่งเนี้ยเขามีพลกับคุณเดี่ยวด้วยสองคนนี้ คือนักกีฬาที่เรียกได้ว่าสามารถขยับตัวได้เร็วมากบางทีเราอาจจะไม่เห็นเลย
ไม่รู้จะอยู่ตรงไหน
อย่างนี้เลยเดี๋ยวดูอ้าวเปลี่ยนทีม เอาเต๋าออกมา
ครับผม
ดูเลยครับ ลองปรึกษากันดูว่าจะมีรายการอะไรกันบ้าง
นี่
ทุ่งนี่อะไรแสง
ทุ่งแสงตะวัน
ทุ่งแสงตะวัน พร้อม เริ่มครับรายการอาหารวลีฮิต10คะแนนเต็ม
โวนต่อย
ครัวคุณต่อยครัวคุณต่อย
ต่อยอยู่ซ้ายเลย
ครัวต่อยอยู่ซ้าย ครัวคุณอยู่ไหน
คุณ
ครัวคุณ
นอนเนน
นอนเนนนอนเนนถูกต้องเอาไปเรื่องเล่าสุดมันของคนติดเงิน ทีเด็ดลูกหนี้ถูกต้องครับทีเด็ดลูกหนี้ใช่แล้วครับ
ลูกหนี้
ทีเด็ดลูกหนี้
ที
ถูกต้องครับข่าวภาคดึกของคุณกิติครับ
ข่าวสามมิติ
ข่าวสามมิติครับใช่แล้วฮะ
ข่าวนี่
นี่
รายการเล่าชีวิตเด็กยามเช้า
ทุ่งแสงตะวัน
ทุ่งแสงตะวันครับเร็วครับเร็ว
ตานี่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 
ถ้าไม่ใสสะอาดจริงอย่าไปออกรายการนี้
โหนกระแส
โหนกระแสครับโหนกระแส
กระ
โหนกระแส
โชว์ความสามารถของชาวสยามที่ต้องการ3ผ่าน
ก๊อต
หมดเวลา
ได้อยู่ได้อยู่ วิสิตนะ เร็ว
เอาละครับได้คะแนนเต็มไปเหมือนกันใครจะได้โบนัสอีก5คะแนนครับ ตะกี้คุณทำไป78วิ และทีม ของคุณแดนทำไปทั้งหมดกี่วิ
เฮ้ย
คุณทำไป78วินะครับทีมนี้ทำไปได้77วิครับ ไม่น่าเชื่อเลย มันคือความยุติธรรม
ไม่ใช่ติ๊งช้า
อันนี้ติ๊งช้าเหรอ
ติ๊งตอน
ไม่ตอนพวกเราอะช้า
ดีใจด้วยยินดีด้วย
ติ๊งช้า
มาเหนื่อยกัน
ติ๊งช้า
เขาอุตส่าห์ปรบมือให้แล้วน้ำตาลไม่อยากจะตอบอะไรเขาสักนิดเหรอครับ
อยากต่อยอยากต่อย
อ้าวตอนนี้ตามอยู่แค่18ต่อ23นะครับไปกลับเข้าบ้านไปดูซิว่าถ้าเกิดว่ามีเพลงฮิตๆแต่โดนปิดหูจะรู้เรื่องหรือไม่เพลงฮิตปิดหู
สำหรับเกมรายการดังหลังเต๋าเนี่ยผมก็เข้ามาเล่นแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันก็ไม่ง่ายไม่ยากนะครับผมและเกมเนี่ยผมชนะด้วยนะครับผมชนะแบบว่าเขาเรียกว่าฉิวเฉียดแต่คือยังไงชนะก็คือชนะนะครับผมก็สำหรับคุณมีนนะครับผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคะแนนเราอาจจะแบบดูห่างกันนะแต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าคุณชะล่าใจแม้แต่นิดเดียวเนี่ยผมขึ้นแซงแล้วคว้าเงินแสนเลยนะ ไม่เอาไม่พูด ไม่เอาไม่เกรงใจ
ไม่รัก
ไม่เอาไม่รัก ไม่รักไม่ต้อง
โอเค เพลงต่อไป สองรักสองรัก
สองรัก
สองรักได้แล้วไป